นึกว่าออกดิ
ผมยาวแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีครับผมพวกเรา
สวัสดีครับ
Friend of Grab นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มางาน GF Mega Sale ครับรถแรงตัวจริงนะครับวันนี้มา ประชาสัมพันธ์โค้ดส่วนลดเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีแขกรับเชิญก็คือจะมีบัสใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พิกซี่
พิกซี่
ครับก็มาดูดีกว่าว่างานจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่สกายพี่เจมีไนน์พี่นันนี่ครับผม
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเลยครับ
โอ้ เยอะมากเลยนะก็แคมเปญที่โฆษณาเราเพิ่งปล่อยออกไปด้วย
ครับผม
ครับเป็นแคมเปญการันตีลดแรงตัวจริงนะครับ
ครับผม
ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ เยอะมาก เยอะมากๆจริงๆครับ
ใช่ครับใส่โค้ด MEGA นะครับลดสูงสุด 60%นะครับผมส่งฟรี0 บาททุกออเดอร์นะครับผม hot deal ทุกมื้อนะครับ 30 บาท เริ่มต้นเลยนะ เริ่มต้น 30 บาท
ถูกต้องครับ
เป็นไง GrabFood เขาเลิศ
ใช่เราเลิศ
สั่งเลย
มีดีลเยอะถึง 250,000 ดีล
ถูกต้อง
อันนี้ไม่อยู่บนจอ
เฮ้ยแล้วดูทำไม
ดูอันนี้ต่อไหม
เราต้องใส่โค้ดคำว่าอะไรครับพี่นานี้
ใส่โค้ด MEGA ครับ MEGA นะครับ ใส่ไปเลยครับ ลดสูงสุดถึง 60%ครับ
สุดยอดครับ
อยากให้พูดถึงแต่ละที่คนถ่ายเอาจากใครถ่ายก่อนคนถ่ายแล้วใช่ไหมถ่ายหมดแล้ว
ใช่เลยครับ
ไอ้
อ๋อใช่ก็จะสังเกตเห็นตามสี่แยกว่าจะมีหน้าพวกเรากับพี่เบลล่าครับ ก็จะมีเต็มไปหมดเลยทั่วเมืองเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่เบลล่า
อ๋อก็คือตอนนั้นก็ถ่ายตอนผมยาวครับผมตอนนี้ตัดผมสั้นแล้วใช่
ใช่เลย
เหมือนเดิน
กล้ามองหน้าพี่เบลล่าเขาไหมเขาสวยนะ
สวยมากสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง
แต่เขามีอยู่
นะ
แต่เขามีอยู่จริง
มีอยู่จริงใช่เขาก็จะรำคาญเราไอเด็กสี่คนหน่อยเพราะว่าตอนที่เราถ่ายโฆษณาใช่ไหมเขาก็จะแบบเป๊ะมากเขาจะได้ทุก dialogue เลยแต่ว่าพวกเราสี่คนเนี่ยก็จะมีหลุดมีผิดกันเยอะอะไรเงี้ยก็เกรงใจเขาเหมือนกันเพราะเราเป็นหน้าใหม่เขาชำนาญแล้ว
หนุ่มมีเต้นมีทำ challenge มี TikTok มีเขาด้วย
อ๋อใช่ครับ ปิ้งปะปุ้มปะปุ้มปะแมว
อย่าฮะ อ๋อไอตัวที่เป็นแมว
ตัวแมวใช่ใช่
อ๋อมันยาว
ใช่พี่เขาก็มาเล่นด้วยก็น่ารักมากครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้างชีวิตหลังจาก Friend of Grab ชีวิตง่ายขึ้นไหมจ๊ะ
ใช้ชีวิตง่ายเสมอครับ เพราะว่าเราใช้ Grab อยู่เสมออยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ
ใช้ Grab ทุกวันครับ
เช้านี้ก็เพิ่งสั่งมาครับ
นี่
สั่งอะไรรู้ไหม
อะไร
สั่ง Pick Me Up
จ้า
เฮ้ย tie-in
จ้า tie-in
ครับผม
ไม่งั้นให้แต่ละคนสั่งนะถ้าโฟร์ทต้องสั่งให้เจมส์ว่าต้องให้ Grab ไปส่งอะไรให้เจมส์
อันนี้ครับ
ให้ Grab ส่งอะไรให้เจมีไนน์
ส่งนี่ไงของเขาไงคอหมูย่าง Pick Me Up
เฮ้ย
ยายขนมยายให้เจมีไนน์
ก็ถูกก็คือเชื่อไหมคือวันรีวิววันหนึ่งก็คือเขาเปิดร้าน Pick Me Up ใหม่ๆ ก็ไปถ่ายกับปอนภูวินเจมีไนน์โฟร์ทสี่คนแล้วนี้เขาก็สั่ง Pick Me Up มาเยอะมากเลย
อืม
เขานั่งกินอยู่คนเดียวแทนที่จะบอกว่าเออเพื่อนกินไหมไม่นี่กินอยู่คนเดียวเลย
ชวนแล้วแต่ว่ามันเหลือเยอะ ก็เลยกินไง
วันนั้นน่าจะจัดไป2กล่องเต็มๆ
ถูกต้อง
เออ
เป็นคนชอบกินเองครับผม
เดี๋ยวจะสั่ง Pick Me Up ให้คุณเจมีไนน์
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวสั่งมาเรื่อยๆผมชอบ
ได้
เจมส์สั่งอะไรให้
อะไรครับผม
สั่ง Pick Me Up เหมือนกัน
ผมสั่งอะไรให้โฟร์ทดีเหรอครับ สั่งอะไรดี สั่งโจรสลัดแล้วกันครับ เฮ้ย สั่งบอนชอนดีกว่า
วันจันทร์
นี่สั่งบอนชอนสั่งบอนชอน
ทำไมก็ถึงคิดว่าเขาชอบกิน
อ่ะเอ้าก็ไก่บอนชอนอร่อยที่สุดเพราะว่าไก่บอนชอนคือไก่อันดับหนึ่งไก่เกาหลีอันดับหนึ่งครับ
ข้างๆงงแล้วข้างๆจะเป็นยังไงต่อ
ผมก็ต้องสั่งพูรดักแน่นอน
ชอบ
แน่นอน
อะไรนะ
อันนี้ชอบกินไก่ทอดมากครับผม
ครับ เดี๋ยว
ใช่
อันนี้กินกับเพื่อนๆครับ
เออสั่งสตรอเบอรี่ปั่นให้เขาชอบกินสตรอเบอรี่ลดโซเดียมเผื่อวันต่อไปต้องออกกอง
สตรอเบอรี่ปั่นนี่ต้องแบบไหนเปรี้ยวแค่ไหนหรือหวานแค่ไหนโอ้โหแต่มันขัดนี่ถึงที่
อย่าล้ออย่าล้อ
แบบหวานน้อย
หวานน้อย
เพิ่มบุก
เออบุกด้วย
โอ้รู้เยอะเออไม่ได้เรียกว่ารู้เยอะเขาเรียกว่า
แล้วใส่ใจ
แหมคุณก็อุดหนุนธุรกิจครอบครัว
แต่อย่าลืมสั่งอันนี้ครับเลิน
อะไรอะไรนะเบิร์น
อ๋อร้านเบอร์เกอร์ป่ะใช่ไหม
ของ พี่สกาย
มีใน Grab ป่ะครับ
อยู่ใน Grab ครับ
มี
Only Grab ครับ
แล้วพี่นี้สั่งอะไรให้พี่กาย
อะไรนะครับ
พี่นี้สั่งอะไรให้กาย
สกายช่วงนี้เขาใส่ healthy เขาแบบเอ็กซ์ไซส์บ่อย ก็เอาอาหาร healthy healthy แล้วกัน แต่ก็เดี๋ยวสั่งไก่ทอดให้คุณสกายเขาชอบกินไก่ทอดเหมือนกันครับ
แน่
อะไรนะครับ ให้กินแต่ผัก
ไม่แล้ววันนี้เขาบอกว่า stage คุณอะหลายคนคาดหวังว่าที่แล้วทำได้ดีมาก
อะไรนะรอบที่แล้ว
เราทำไว้สร้างตำนานสร้างมีม
ลบยังไงที่ได้ไง
ที่ตกเวทีที่น้องน้องตกเวทีนะ
อ๋อเออน้องตกเวทีดีกว่า
วันนี้สร้างตำนานไหม
ส
โอ้
ครับก็มาพร้อมตำนานนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่สกายเนี่ยจะมี
ฮะ
part เขาเรียกว่าเป็นแบบ break dance
ถูกต้อง
break dance
Dance battle
solo dance
อ่า
พี่สกายจะมีอยู่เรารอติดตาม
ดูหน้าสกายด้วย
ถามกูด้วยนิดนึง <laughs> แต่วันนี้น้องๆมาสคอตไม่ได้มา
ใช่ครับ
ใช่ แต่ก็จะมีตำนานเกิดขึ้นได้
จริงด้วยตัวเราเองเนี่ยแหละ
ครับ
ครับผม
ซึ่งงานนี้จะเต้นแทนสกาย
ครับใช่เขาซ้อมเต้นไปแล้วครับ
ขอตำนานที่ดีได้ไหมครับ
ให้ฝากไอ้นี่ก่อน
ครับผมก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับ Grab Food Mega Sale นะครับลดแรงตัวจริงนะครับ ก็โค้ดนะครับจะใช้ถึงวันที่
31
ตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับก็ตามที่ 3 คนบอกเลยครับก็จะมีโค้ดส่วนลดมากมาย ก็เพียงแค่ใส่โค้ดคำว่า Mega ครับก็จะได้ส่วนลด
ครับ มาอิ่มกันทั้งเดือน
จริง
เริ่มจากเจมส์ฟูดก่อน หลังจากที่เราให้สัมภาษณ์วันนั้นไปหลายคนแห่เดาแขกรับเชิญของเราเคสเอส
อ๋อ
เดาว่าอะไรบ้างครับ
ให้พูดได้เลยใช่ไหม
พูดเลย
ว่าบอยแบนด์มีสองวงในค่ายเรา
แกสเปอร์ไลแค่
แป๊บนึงโฟร์ทยังไม่ได้พูดโฟร์ทเราเป็นนักแสดงด้วย
ผมกำลังข่าว
เราหรือเปล่าวะ
พี่เชื่อในสิ่งที่ผมหลอก
เออ
ซึ่งสิ่งที่พูดมาข่าวลือมักเป็นจริง
ไม่จริง
ที่น้องโฟร์เจมีไนน์เช็คพวกพี่มาใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าไปบอกเขาสิ
มันเป็นแผนซ้อนแผน
คุณอยากขึ้นปะล่ะ
เออ
ขึ้นปะล่ะ
อยากขึ้นปะล่ะ
อยากขึ้นปะล่ะ
เป็นแผนซ้อนแผน คุณอาจจะคิดว่าโป๊ตหลอก แต่จริงๆเนี่ยเขาอะไม่ได้หลอก แต่ว่าจริงๆอ่ะก็อาจจะมีแผนซ่อนอยู่ซึ่งเป็นการหลอกเหมือนกัน
พูดอย่างนี้คำเดียวง่ายๆดีกว่า
ยังไง
หลอกน้อยกว่านี้ก็ผิด
นี่
โฟร์ทก็ไม่ได้หลอกแต่พอโฟร์ทกระซิบเจมีไนน์ปุ๊บรู้เลยว่ามันใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือแผนการของผมเอง
นะมาอยู่ดีนะนี่
มันคือบอยแต่ไม่ใช่ band
อ่า
คือบอยหลาย ๆ คน
เอาให้รอดนะอธิบายมา
แต่ว่ายังไม่ใช่ band อาจจะบอยไม่ค่อยสมประกอบเป็น band
บอยไม่สมประกอบเป็น band
เจมแปลที่
มันก็ตรงกับพวกเราหมดเลย
อธิบายมาอย่างนี้
อันนี้เป็นบอยแบนด์ในตำนานเนาะใช่ปะ
โอ้ตำนานเลย ตำนานมากเป็นตำไทยอะไรเงี้ยตำนาน
คือได้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหญ่ของ GMMTV
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ที่สุดเลย
ออกเพลงเยอะเหมือนกันนะ
ตั้งแต่บุกเบิกเป็นรุ่นบุกเบิก
ใช่
รู้ตัวหรือยังเนี่ยที่เราจะไปติดต่อเขามาเนี่ย
เขาอาจจะยังไม่รู้ตัว ตอนนี้เขาอาจจะไปแทรกซึมในวงการต่าง
ไม่ใช่แค่เขาที่ไม่รู้ตัวผมก็ไม่รู้ตัวครับตอนนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใคร
ๆอะไรนะครับ
โฟร์ทก็ไม่รู้
แต่ว่าเรารอลุ้นครับ แต่ว่าอันนี้ก็วันหนึ่งนะ แต่อีกวันหนึ่งก็จะ
ก็ไม่เหมือนกัน
เหมือนปี
ไม่เหมือนกันครับ
ใช่ใช่
เราจะใช้วิธีเดิมมาที่ direct ไปดิวเขาเองอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องอะไรเลยครับสัญญาใจ
เพราะเดินเจอกันในค่ายเนอะ
แล้วพยักหน้าอะไรอ่ะ
แต่ในค่ายใช่ไหม
เออสัญญาใจ
หรือว่าจะเอาสองคนนั้นไปด้วยไปลบยางบนเวทีเรา
เฮ้ยเป็นไปได้
อันนี้ก็ต้องเดา
เขาดูพร้อมแล้ว
part dance break
part dance break ได้ไหม
ได้มา
นี่เป็นไงล่ะ
ขอโหนสลิงด้วยแล้วก็เบรกแดนซ์ไปด้วย
ผมชวนพี่ไปไหมพี่ไปไหมผมชวน
มาดิ อันนี้พูดเป็นหลักฐานแล้วนะเนี่ยพูดแล้วนะ
อ่า
อ่ะไม่งั้นกายกันนี้ถ้าไปจะอยากโชว์อะไรร่วมกับเขา
อะไรนะครับ
อยากโชว์อะไร
ถ้าเขามาเชิญเราไปเราอยากโชว์อะไรกันร่วมกับเขา
เดี๋ยวจัด backdrop
ไปจัด backdrop
จัด
ทำไม
ไปจัดแบบเหรอหรือว่า
อะไรนะ
จัด backdrop ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้
เราอยากโชว์เอ็กอะไรกับเขาโชว์อะไรกับเขา
เดี๋ยว collab กับเขาใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวขอไปคิดก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวรอน้องๆชวนก่อน เอาชวนแล้วเหรอครับ
เอา ชวนแล้ว
เอาได้
ไม่แต่สกายจะไปแล้วนะ
เอาสกายไปแล้วใช่ไหม
จะไปรอที่อิมแพคแล้ว
ไม่สะกิดกันเลย
เอ้า อยู่ด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ถ้าแก๊ปเป็นสปอนเซอร์ผมไปเลย
ครับ
อ่า
แกเป็นสปอนเซอร์ไป
เป็นเหรอเป็นด้วย
ขี่กันขึ้นบนเวทีเลย
เป็นเหรอ
ใส่ชุดแก๊ป
ใส่ชุดแกเป็นไรเดอร์ขึ้นไป
อันนี้ถ้ามีโอกาสจะได้ไปเราอยากไปโชว์อะไรกับเขา
ครับ ก็เอาให้น้องๆคิดให้ผมเลยก็ได้เพราะเป็นโชว์ของน้องๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปเป็น support น้องๆที่ดีเอง
นี่
งั้นเตรียมตัวจะให้พีทำอะไร
อย่างพี่กายก็จะโหนสลิงแล้วพี่นี้
โอ้สลิงเลย
ว่าเขาพูดมาเมื่อกี้เขาจะโหนสลิง
พี่นี้เมื่อกี้คุยกันเรื่องแรปเขาชอบแรปอาจจะfeaturing rap yo
โอ้น่าสนใจ
แรปโย
อย่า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 
น่าสนใจ
rap yo อะไรครับ
ตกลงมีเขาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเหรอ
มีแล้วครับ
อาสกายนั้นไปวันไหนเสาร์หรืออาทิตย์
อะไรนะครับวันจันทร์ครับ
ไม่
อยู่ดีก็ทันคน
เอาวันจันทร์
เพิ่มรอบ
ไม่อยู่ดีทันอันนี้ก็ทันคนน่ะนอนเต็มอิ่มที่เหรอลูก
นั่นน่ะสิครับ
สังคมหล่อหลอม
สังคมเราเหรอ
ต้องรอเหรอ
สังคมนั้นคือสกาย
เอา
อ่ะขยับไปที่พูดสกายตอนนี้เป็นไงบ้างทะเลเป็นไงบ้าง
โห
อ๋อโอ้ยสนุกนะครับสนุกสนุกด้วยเหนื่อยด้วยแต่ก็ได้มิตรภาพใหม่ๆใช่
แต่ภาพที่ออกมาเราค่อนข้างจะแบบ
เมาเรือ
ยมเหมือนกันนะลูก
อ๋อ
คือยมเหรอ
อ๋อดมเรืออ๋อยม
นะเรานอนไก่หน้าผากนะนานี้
โอ้โหมัน ทรมานมากพี่พูดตรงๆว่าเป็นวันที่ทรมานมากในการขึ้นเรือในชีวิตแบบ
อ่า
เรียกถ้าใช้คำไม่ดีคือผมเกือบตายอ่ะคือผมไม่ไหวจริงๆอ่ะคือแบบ
อ่า
คือต้องนอนนะครับเพื่อให้ผ่าน
เกือบตาย
ไปถึงฝั่งอ่ะครับใช่ไม่ไหวจริงๆตอนนั้นอ่ะ
เราไม่ไหวกับการเมาเรือหรือว่าไม่ไหวกับคนบนเรือ
ไม่ไหวกับเพื่อนร่วมทริป
เอา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ไหวกับการเมาเรือใช่ใช่
เอาแล้วสกายอ่ะเราก็มียาดมของเราอยู่เหมือนกัน
ครับ
เราจอยนะ
ผมเกิดมาไม่เคยเมาเรือเลย
เออ
นี่ไปรายการนี้เมาเลย
อ้าว
เอารายการเหรอ
อ้าวเขาไม่บอกเขาห้ามบอกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไร
ก็ไปถ่ายไฮซีซั่นเนี่ย
เออบอกได้แหละ
ไม่รู้นะ
โอ้ทีมงานขนาดนี้โอ้ไม่รู้ก็แย่ละ
บอกได้แหละ
แต่ว่าลุ้นมากตอนไปเพราะว่ามันตรงกับช่วงคำทำนาย
อืม
ของญี่ปุ่น
โอ้ตลกมากพี่
ที่ว่าจะเกิดสึนามิ
จริงเหรอ
ผม
อ๋อใช่ใช่ใช่ช่วง
ใช่
ตลก
เวลานั้น
ที่ไหน
ตลกมากอะเนี่ยเห็น
ก็คือนอนไม่หลับกันแล้วก็แบบนอนคุยกันทั้งคืน
เนี่ยผมนอนคุยกับสกายคือวันรุ่งขึ้นต้องตื่นเช้ามากแต่พวกผมนอนกันไม่หลับสองคน
คือเขาบอกว่าสึนามิเข้าญี่ปุ่นประมาณตี
พวก
5 ซึ่งไทยก็จะประมาณตี 2ตี 3
อ่า ตีสอง คือผมก็นอนคุยกับสกายแบบเครียดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสกายก็บอกว่าเฮ้ยจะตีตอนแรกผมบอกว่า หลับไหมอะไรเงี้ย
เจมส์กำลังฮอปอยู่
เอ้า ไม่ใช่คือตอนแรกอะผมบอกว่าหลับหลับกันไหมสกายบอกเดี๋ยวจะตี 2แล้วผมก็ถามตี 2ทำไมสึนามิจะขึ้นมาผมเฮ้ยผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวข้างหน้าห้องพักอ่ะเราจะจองต้นไม้ต้นไหนดีเราจะปีนแล้วสกายก็บอกว่ามันไม่ทันหรอกแต่สกายบอกสกายเตรียมรองเท้าวิ่งมา
ใช่
ผมก็บอกเอ้าแล้วผมจะวิ่งทันเหรอแบบสกายบอกให้วิ่งเข้าตามหลังเขา ผมก็เลยคิดแบบตายละงั้นผมขอนอนก่อนได้ไหมถ้ามาแล้วปลุกได้ไหม สกายก็บอกประมาณแบบว่าเฮ้ยแต่บ้านเราคือหลังแรกนะที่ติดคลื่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเครียดผมสุดท้ายก็เลยบอกว่างั้นหลับกันดีกว่า
อ่ะสรุปแล้วนอนกี่โมงจากตี 2ได้นอนกี่โมง
ประมาณตี 2กว่าเกือบตี 3คือคุยคุยกันยาวจนถึงตี 3อ่ะพี่แล้วก็
ขอถามอาการเจมีไนน์หน่อยยังไง
อะไร
ได้ยินคำว่าเขานอนคุยกัน
เขานอนคุยกัน
ก็
อาการเราออกเลย
ไม่ใช่คุยกันคือปรึกษาเรื่องชีวิตไงกลัว
ใช่ กลัวตายกลัวตาย
กลัวตายแบบว่าเรา panic ไงแบบ
แล้วสรุปได้ต้นไม้ไหมว่าเราจะเอาต้นไหน
เราเล็งไว้แล้วต้นหน้าบ้านมันสูงมากครับ
อ่ะเราไปกันสองคนแล้วพี่เตไม่ช่วยเขาหรอหรือว่า
พี่เตเขาก็เล็งหน้าบ้านของเขาแล้ว
ได้ข่าวว่าแนวนี้ว่าถึงตั้งกรุ๊ปไลน์ตัวเองด้วยเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ตั้งกรุ๊ปไลน์
อ๋อตั้งกลุ่มไลน์หลังจากกลับมา
อ๋อพี่เตบอกให้ตั้งแต่นี้แล้วอันนี้เป็นตัวแทนต้องตั้งไงก็เลยตั้ง
เขาตั้งจะส่งรูปแล้วก็จะแบบว่า แลกเปลี่ยน
อ่า
แลกเปลี่ยนไลน์กัน แล้วก็จะชวนกันไปร้องคาราโอเกะ
เออ
อีกแล้ว
เอาเป็นยังไงบ้างพอเห็นเขาคุยกันเรา
พวกเราจะแบบ
ถ้าต้องเจอเหตุการณ์เขาเราจะนอนคุยกันไหม
เราก็คงตัวใครตัวมัน
ไม่จองต้นไม้เลยเหรอหรือว่าไม่หยิบรองเท้าวิ่งเหรอ
ผมว่าไม่ทันอ่ะเราก็หลับไปพร้อมสึนามิแหละ
อ่ะโอเคเอาสุดท้ายฝาก GrabFood อ่ะ ป้ายมาแล้วอ่ะ
ครับผมกับฝาก GrabFood Mega Sale นะครับลดได้ตัวจริงด้วยนะครับผมก็
ตัวจริง
ลดวันนี้นะครับถึง 31 กรกฎาคมนี้นะครับ ไปใช้โค้ดส่วนลด MEGA นะครับผมลดมากมายเลยครับผม
ใช่ครับ
นะครับผมฝาก
เจอกันครับ
Friend of Grab ทั้ง 4 คนด้วยนะครับ
ครับผมฝากพวกเราด้วยครับผม
ได้ครับ ครับฝากพวกเราด้วยครับ
ครับ I love you ครับ
ขอบคุณครับ insert ตรงกลางครับ
ขอบคุณครับ